มาแก วันนี้เราจะมาทำเส้นใหญ่ผัดขี้เมาให้ลูกค้า เออเลิศ มาเปิดเตาแก๊ส เออ เปิดเตาแก๊สเลย วันนี้ก็คือลูกค้า ลูกค้าเก่าเนาะแล้วก็ เป็นลูกค้าที่ชอบสั่งข้าวน้อย ใส่น้ำมันลงไป แต่วันนี้เขาอยากกินเส้นใหญ่ เส้นน้อย เส้นน้อย รอให้น้ำมันร้อนนิดนึง เส้นใหญ่เส้นเส้นใหญ่เส้นน้อยเนาะ ใส่กระเทียมลงไปก่อน เออ แล้วก็ ใส่พริกลงไป พริกตำในพริกนี่ก็มีกระเทียมอยู่ ก็ใส่ลงไป แล้วก็ ผัดให้หอม เออรสรส บอกเลยว่ารส เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งลงไป กุ้งนี่ก็คือลวกแล้ว จะได้ไม่ต้องผัดนานเนาะ กุ้งลวกแล้วใส่ลงไป เออ แล้วก็ เราก็ต้องใส่เป็น ผัดขี้เมาอะเนาะ มันก็ต้องมีแอลกอฮอล์ด้วยป่ะ มันพูดได้ป่ะ พูดเล่าได้ป่ะวะ เออพูดไปแล้ว ใส่แอลกอฮอล์ลงไปแก ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งก่อน เออ แล้วก็ผัด ผัดให้รสๆ ขี้เมาอะเนาะ แล้วก็ใส่ซอสมอตอลงไป ใส่ซอสมอตอลงไป สองกระบวย แล้วก็ผัดให้เข้ากัน น่ากินอยู่นะ น่ากินมาก เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องมาลงไป ก็จะเป็นกระชงกระชายเนาะ แล้วก็จะมีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพริกไทยอ่อน กระชายพริกไทยอ่อน ใบมะกรูด รสรสน่ากินมาก แต่ฉันว่านะ ขี้เมาอ่ะ มันยังไม่พอหรอก มันต้องใส่เพิ่ม อืม คำนี้ละมึง กินเสร็จก็นอนอยู่บ้านเนาะ เออ ไม่ต้องออกไปไหนเด้อ กินผัดขี้เมาฉันเสร็จก็นอนอยู่บ้าน ขอชิมหน่อยนะ ขอชิมนิดนึง อื้อหือ อุ้ย เสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปแก เราก็จะทำการใส่เส้นลงไป เออ เส้นใหญ่ รสรส แล้วก็ผัด ผัด ให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันนะแก เปิดไฟแรงได้เลยนะตอนนี้ก็คือเปิดไฟแรงได้เลย แต่ฉันว่า ใส่อีกหน่อยแก นี่ เลิศ อันนี้ใส่สามรอบแล้วนะ พอแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะแบบกลับบงกลับบ้านกันไม่ได้ แกว่าไงพอยัง ก็ใส่มันไปให้หมดไปเลยละกัน เฮ้ย ไม่รู้ว่าจะเหลือไว้ทำไมอะเนาะ ใส่ไปให้หมดเลยเปิดไฟแรงเลยแกมันจะได้แบบ เลิศเลิศ นี่น่ากิน พอสุดท้ายแล้วแกก็ใส่กะเพราลงไป เออใส่กะเพราลงไปเลิศเลิศ ผัดให้เข้ากันเลยแก อุ้ยหอมมาก ไปแกเสิร์ฟ เสิร์ฟเลยแก เลิศ ใส่ไปเลย เออมันเลิศ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเลยนะแกอุ้ยมันเลิศมากดูดิดูสีดิ ผัดขี้เมาผัดขี้เมาของแท้นะของฉันน่ะเออแล้วเจอกันแกมันเลิศ